จบบริบูรณ์สงครามหน้าฝ้าค่ะ ปัญหาเรื่องของฝ้าเนี่ยทำยังไงจะให้หายขาดสักที ปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับคนที่รักษาฝ้าแล้วไม่หายก็คือสิ่งแรกเลยก็คือว่าเขามักจะใจร้อนและไม่เข้าใจ คือการใช้ครีมรักษาฝ้านะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ครีมที่มีแต่เรื่องของการผลัดเซลล์ whitening อย่างเดียวปัจจุบันนี้มันไม่เพียงพอแล้ว เคชมอยากจะแนะนำ4ขั้นตอนนะคะในการดูแลผิวเรื่องของฝ้า ขั้นตอนแรกก็คือเรื่องของการทำความสะอาดผิวเนี่ยเราจะไม่ใช้โฟมล้างหน้า เพราะว่าโฟมมันจะมีเคมีในเรื่องของการทำให้เกิดฟอง แต่เคชมเนี่ยจะใช้สบู่นะคะที่เป็นตัวกลีเซอรีนและน้ำแร่บริสุทธิ์นะคะ โดยเฉพาะน้ำแร่ที่อยู่ในเทือกเขาแอลป์จากฝรั่งเศสเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการสมานผิว และหลังจากนั้นแล้วเนี่ย step ที่ 2 ก็คือว่าวันนี้การที่เราเป็นฝ้าสิ่งหนึ่งก็คือว่าเรื่องของผิวเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงละ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เรามาจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ เราต้องรู้สึกผิวของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความอุ้มน้ำได้ดี เพราะว่าน้ำจะเป็นตัวนำพาในเรื่องของการนำสารสกัดต่างๆ ที่เราใช้พวกครีมมอยเจอไรเซอร์ต่างๆ ได้ดี ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญสำหรับ step ก่อนที่เราจะไปดูแลขจัดฝ้า เราจำเป็นที่จะต้องสร้างความแข็งแรงให้กับผิวก่อน อย่างตัวครีมนาโนมอยเจอไรเซอร์ GP4G กล่องสีเขียวเนี้ยอยากใช้ลาชูเล่ตัวนี้เลยได้ไหมนะคะเคชมจะบอกว่าใช้ได้แต่ว่าเริ่มต้นแรกในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้ใช้ตัว Asa Serum ซึ่งเซรั่มขวดนี้นะคะ เมื่อเขาทำงานคู่กันนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเป็นทั้งสเต็มเซลล์ลดฝ้า และตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้หน้าเด็ก อย่างตัว Asa Serum เนี่ยเป็นสารสกัดที่เรียกว่าเป็นราชินีแห่งความเด็กที่ได้สาร astaxanthin จากสาหร่ายสีแดงนะคะ สาหร่ายสแกนดิเนเวียเนี่ยนะคะให้ astaxanthin เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่สูงกว่าวิตามินซีวิตามินอ e สูงกว่า resveratrol สูงกว่าชาเขียว ดังนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลกเลยตอนนี้ค่ะ ตัว astaxanthin มี GP4G มีอะโลเวล่าเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็มีนาโนโคเอนไซม์ Q10 มีไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็มีสารบำรุงที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราอิ่มน้ำ ผิวของเราดูเปล่งปลั่ง และที่สำคัญเขาจะมีตัว salicylic acid จะช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิว การเกิดผื่นแพ้ได้เป็นอย่างดี ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์แอสซาเซรั่มก่อนนะคะ สิ่งที่ได้รับเลยคือผิวจะเปล่งปลั่งอิ่มน้ำดูเด็กนะ แล้วผิวเนี่ยจะแข็งแรงสร้างตาข่ายผิวขึ้นมาภายใน 7 วันได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเขาทำงานคู่กันในเซตนี้จะทำให้คุณได้ทั้งลดฝ้าแล้วก็หน้าเด็ก ดังนั้นนะคะแอสซาเซรั่มขวดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ลาชูเล่มีอยู่ในเซตตัว Bright Box Set นะนี่คือสิ่งที่เป็นตัวหลักของการที่ทำให้เราหายจากฝ้าแบบบริบูรณ์ค่ะ สิ่งที่จะช่วยทำให้เรานะคะ ป้องกันไม่ให้ฝ้ากลับมาเป็นอีก นี่เลยค่ะ nano sunscreen จากลาชูเล่นะคะ ครีมกันแดดของลาชูเล่นะคะ มีสาร SPF สูงสุดถึง 131 เท่าค่ะ วันนี้นะคะ ครีมกันแดดกระปุกนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการดูดซับสะท้อนกลับและหักเห เป็นทั้งตัวปกป้องและบำรุง เพราะเขามี GP4G เป็นตัวลดนะคะ การเกิดภาวะ heat shock หรือความร้อนที่ทำร้ายผิวโดยตรง แล้วก็มีตัว Horse Oil นะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันม้าจะช่วยทำให้หลังจากที่เราออกแดดมาแล้ว เราล้างหน้าเราจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าเราไม่แสบเลย เพราะผิวของเรายังถูกกักเก็บความชุ่มฉ่ำความชุ่มชื้นในผิวได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญนะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีขาวๆนะคะ ตัวนี้แหละจะเป็นตัวเปรียบเสมือนฟิล์มนะคะ ที่เคลือบบางๆที่ผิวไว้ แดดเท่าไหร่ก็ไม่ต้องกลัวถ้าใช้ sunscreen ของลาชูเล่นะคะ และในเซตนี้นะคะที่เคชมได้พูดไปเขาเรียกว่า Bright Box Set ค่ะ รับรองว่าฝ้าคุณจะหายแบบถาวร แล้วเจอกันใหม่กับเคชมผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์ สวัสดีค่ะ